ไหนๆก็มาเกาะสมุยแล้วนะครับเล่าตำนานเกาะสมุยกันหน่อยดีกว่า ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เนี่ยนะครับเกาะสมุยอยู่ในการปกครองของเมืองนครศรีธรรมราชนะครับต่อมาก็เป็นการปกครองระดับอำเภอนะครับสมุยก็เลยเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าชื่อสมุยเนี่ยมาจากอะไร บางคนก็บอกว่ามาจากภาษาจีนว่าเฉาบ้วยนะครับแปลว่าด่านแรกเพราะว่าพ่อค้าจีนจะเข้ามาค้าขายก็ต้องผ่านสมุยก่อนนะครับ บางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นคำภาษาทมิฬนะครับ มาจากคำว่าสมอยครับ <laughs> สมอยจะออกเสียงผิดนะครับสมอยเนี่ยหมายถึงว่าคลื่นลมครับ และบางคนก็บอกว่าเกาะสมุยเนี่ยมีต้นหมุยเยอะ ต่อมาก็เพี้ยนกลายเป็นสมุยนั่นเอง อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับว่าใครจะเชื่อว่าสมุยมีที่มายังไง แต่ที่แน่ๆเนี่ยสมุยสวยมากครับ